ผนึกอสูร ถอดไปเท่า สวนว่าคำต่อ ที่ถูกซ่อนไว้
ในที่สุดเราก็ผ่านมาได้สักทีนะ น่าจะไปที่ไหนต่อกันดี จงใช้ชีวิตที่เหลือของเจ้าอยู่ในนี้เสียเถิด นี่ข้าฝันหรอกหรือ เป็นฝันที่แปลกประหลาดพิลึกชอบกล มีหนำซ้ำยังน่ากลัวด้วย แต่เดี๋ยวก่อนนะ ที่นี่คือโรงหมอหรอกหรือ เออ เจ็บฮะ ข้ายังไม่ตายเหรอ ปาฏิหาริย์จงเจริญ ชีวิตจงเจริญ แล้วที่นี่มันที่ใดกันหรือ เรื่องที่ผ่านมา ข้าแค่ฝันร้ายก็แล้วกัน วู้ไปอาบน้ำดีกว่า โห สุดยอดไปเลย เรือนคนไข้มีห้องอาบน้ำส่วนตัวด้วยหรือ เป็นการรักษาที่ยอดเยี่ยม ชีวิตเต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่รู้ นั่นแหละคือสิ่งที่เรียกว่าชีวิต แกเป็นใคร เหตุใดกัน ทำไมเส้นผมของข้ามันถึงได้กลายเป็นสีขาว รูม่านตาของข้าเองก็เช่นกัน หรือจะเป็นตอนนั้นตอนที่ข้าใช้วิชาผนึก ผลข้างเคียงหรือ อืม แต่ไม่เป็นไร ข้ายังหล่อเหมือนเดิมเลย แต่ข้าก็ยังชอบสีดำอยู่ดี แต่คิดในด้านดีเข้าไว้ พวกเซียนในนิยายตำนานก็มีผมสีขาวกันไม่ใช่หรือ ไม่เลวไม่เลว กลายเป็นว่ามันดูสุดยอดไปเลยใช่ไหม ถ้านี่เป็นแค่ผลข้างเคียงเพียงอย่างเดียวแล้วก็นะ อืม อุ้ย เออเออร่างกายของฉัน ทำยังไงดี ทำไม ทำไมถึงได้มีหน้าคนมางอกอยู่ตรงแขนฉันได้ เกิดอะไรขึ้นเลย เสียงเมื่อกี้อะไรกัน เอ้ย อิบอายแล้วอู เอ้ย ท่านเซียน ท่านเซียน ท่านมีอะไรหรือเปล่า อืม ไม่มีอะไรหรอก ข้าสบายดี อรุณสวัสดิ์ท่านเจ้าเมือง เออ ท่านเซียนฟื้นแล้ว ตอนนี้ท่านรู้สึกไม่สบายตัวอะไรตรงไหนหรือเปล่าบอกข้าได้นะ เออข้าไม่เป็นไรหรอก ข้าแค่ลื่นล้มเฉยๆนะ อ๋อเหรอ ถ้างั้นก็ดีแล้ว เช่นนั้นถ้าท่านมีอะไรก็เรียกข้าได้เสมอเลยนะ เอ่อ เช่นนั้นข้าขอเวลาส่วนตัวสักครู่ได้หรือไม่ อ๋อได้สิ เดี๋ยวข้าจะไปรอข้างนอกนะ อ้าวท่านเซียนท่านเจ้าเมืองกำลังรอท่านอยู่เลยละข้าทราบแล้วข้าจะไปเดี๋ยวนี้ ว่าแต่หมอหลวงร่างกายของข้าไม่มีอะไรผิดปกติใช่หรือไม่ ไม่มีอะไรหรอกท่านนอกจากฟันผุผมงอกแล้วก็ไตเสื่อมเล็กน้อย อ๋อแต่ถึงกระนั้นถ้าท่านมีอาการอะไรไม่ค่อยดีก็แวะมาหาข้าไม่ได้นะ ไม่มีอันใดผิดปกติกับผีนะสิ เหตุใดถึงไม่มีผู้ใดรู้ หรือว่าบางทีหน้าคนนั่นอาจจะโผล่ออกมาตอนที่ข้าเพิ่งตื่นหรือ หากเป็นเช่นนั้นข้าก็มิควรบอกผู้ใด มิเช่นนั้นพวกเขาอาจจะมองว่าข้าเป็นอสูรก็เป็นได้ ถึงแม้ตอนนี้ข้าจะมีชีวิตอยู่ แต่ทว่า ข้าไม่ชอบใจเลย บ้านเมืองฟื้นตัวได้เร็วเช่นนี้เลยหรือ นี่ข้านอนหลับมิได้สติไปนานแค่ไหนกัน และถ้าในตอนนั้นข้าตัดสินใจที่จะยอมแพ้ ก็คงอาจจะมีการสังเวยเลือดเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นแน่ นั่นคือท่านเซียนที่ช่วยพวกเราไว้ใช่หรือไม่ เกิดอะไรขึ้นกับกลุ่มคนเหล่านี้ พวกเขาคือวิญญาณหรือ ขอบคุณท่านนะที่ช่วยพวกเรา
ทำไมสีหน้าท่าทางของท่านถึงเป็นแบบนี้ดีกับท่านด้วย
นั่นคือท่านเซียนผู้กล้าหาญท่านทำให้พวกเราพ้นภัยร้าย ข้าคงตาฝาด ข้าคงตาฝาด ตื่นได้แล้วจางอูเว่ย เออท่านเซียน ท่านเป็นอะไรไปหรือเปล่า ทำไมสีหน้าท่านดูไม่ค่อยดีเลย ถ้าท่านรู้สึกไม่ค่อยดี ท่านบอกข้าได้นะ ข้าจะได้รีบพาไปหาหมอหลวง มิเป็นไรหรอก ข้าแค่เวียนหัวนิดหน่อย ถ้าเช่นนั้นก็เดินทางกันต่อเถอะท่าน ข้าเคยอ่านเจอในตำรา เหตุที่อสูรสามารถตามล่ามนุษย์ได้ นั่นเป็นเพราะว่าพวกมันสามารถเห็นสิ่งที่มนุษย์ไม่เห็นได้ นั่นคือวิญญาณของเหล่ามนุษย์ มันคล้ายกับสิ่งที่ข้าเป็นอยู่ตอนนี้ ขอประทานโทษ ท่านพอจะมีเวลาสักครู่หรือไม่ ท่านเซียนผู้กล้าหาญ กล้าหาญหมายถึงข้าหรือ หากมิใช่ท่านจะเป็นใครได้อีกเล่า นี่คือขนมปังที่ข้าอบขึ้นเอง ถ้าเกิดว่าท่านไม่รังเกียจ ถือว่าเป็นคำขอบคุณจากข้าได้ไหม เออ <laughs> ยังไงดี ข้าขอแค่สองสามชิ้นก็พอ ข้าก็มีของให้ท่านเหมือนกันโปรดรับไว้ด้วย
นี่ก็เป็นแอปเปิลที่ข้าปลูกเองเหมือนกันนะท่าน
โอ้ท่านเซียนข้าขอจับมือกับท่านหน่อยได้หรือไม่
ท่านทำให้ข้าได้เห็นบ้านเกิดอีกครั้ง
พวกเจ้ามากันเยอะขนาดนี้ข้าลำบากใจนะ เหตุใดพวกเขาถึงได้มองว่าข้าเป็นผู้มีพระคุณของพวกเขาล่ะ ในตอนที่ท่านสลบไม่ได้สติ ท่านเจ้าเมืองก็แพร่กระจายข่าวของท่านออกไปทั่วทั้งเมืองเลย งั้นหรือ เป็นเช่นนี้นี่เอง โอ้ยพวกเจ้าทำงานให้มันแข็งขันหน่อย แล้วก็คอยฟังคำสั่งของข้าให้ดีเข้าใจไหมข้าพาตัวเขามาแล้วขอรับท่านเจ้าเมือง ในระหว่างที่ข้าป่วยขอบคุณที่ดูแลข้าเป็นอย่างดีนะขอรับ โอ้ท่านเทพแห่งเซียนท่านมหาเซียนท่านสุดยอดแห่งเซียนข้ามาแล้วข้าว่าท่านชมข้าเกินไปนะโอ้ยไม่หรอกท่านมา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 เชิญเข้าไปดื่มชาข้างในก่อนดีกว่านะท่านอย่ามายืนอยู่แถวนี้เลย เหตุอันใดท่านถึงได้กระจายข่าวออกไปว่าข้าคือผู้ปกป้องเมืองนี้เล่า มันก็เป็นเพียงเรื่องเล็กน้อยที่ข้าอยากทำให้ท่านล่ะนะใครทำดีก็ให้เขาได้ดีไป แล้วท่านไม่สงสัยบ้างหรือว่าอสูรร้ายตนนั้นมาจากที่ใด ข้าไม่สงสัยหรอกว่ามาจากที่ใดก็ตอนแรกข้าให้ท่านไปปราบอสูรร้ายในอุโบสถนั่นไม่ใช่หรือ ก็คงจะมาจากอุโบสถนั่นนั่นแหละ ก็ถูกอย่างที่ท่านว่า โอ้ท่านเซียนท่านมาแล้วหรือ ในที่สุดท่านก็ตื่นเสียที เหตุใดพวกเจ้าถึงมาอยู่ที่นี่ได้ พวกข้าสองคนต้องพักฟื้นร่างกาย ท่านเจ้าเมืองก็เลยเชิญพวกข้ามาอยู่ที่นี่เสียก่อน เอ้ยแต่ข้าเนี่ยรู้สึกว่าแก่แล้วเดินปวกเปียกไม่ค่อยไหวเท่าไหร่เลยนะ เออแต่ว่าข้ามีเรื่องหนึ่งที่ต้องแจ้งให้ท่านทราบ เกรงว่าอสูรร้าย จะยังไม่หมดสิ้น เออเสร็จเลยไปเอาอันนั้นมาสิ ขอรับท่านเจ้าเมือง ท่านเซียนทั้งหลายนี่เป็นของขวัญเล็กๆจากท่านเจ้าเมืองโปรดรับไว้ด้วยนะขอรับ กล่องใบนี้เล็กยิ่งนักถ้าเกิดว่าข้าใส่เงินเข้าไปน่าจะได้ประมาณสัก สองถึงสามร้อย ใต้สี น้อยไปหรือไม่ โอ้ นี่นี่ไม่ใช่ใต้สีหรอกนะแต่ว่ามันคือก้อนทอง ข้าจะรับไว้ได้อย่างไรนี่มันเกินกว่าค่าจ้างที่ท่านไหว้วานแล้วไม่ใช่หรือ รับไว้เถอะท่านงานที่ท่านทำมันก็หนักหนานัก เอ้ยเงินมากมายเช่นนี้ข้าคงสามารถเอาไปช่วยผู้ยากไร้ได้ ถ้าท่านสากยะอยู่ที่นี่ก็คงจะดีไม่น้อยเลยนะ ข้าคงจะยังไม่ได้บอกท่านใช่หรือไม่ ท่านสากยะเขา เขาไม่อยู่อีกแล้วล่ะ ข้าไม่รู้ว่าเขามีครอบครัวไหม เขาได้เสียสละตนเอง เพื่อพวกเราทุกคนงั้นหรือ นี่อาจจะเป็นบางสิ่งที่ท่านปู่อยากจะบอกข้าในตอนนั้นก็ได้ ถ้าพวกเราไม่มีท่านสากยะพวกเราก็คงจะไม่มีชีวิตรอดมาถึงตอนนี้ได้ นั่นสินะ บาดแผลจากการที่พวกพ้องของเรา ได้ล่วงลับไป อันที่จริง ที่ทุกสิ่ง มันกลายเป็นแบบนี้ สาเหตุหนึ่ง มันเป็น มันเป็นเพราะว่า